กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยา ทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม0647561169ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเมมเบอร์ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ก็ได้สมเด็จนะฮะสวยๆนะครับมีพวกพระกุนะครับมีเครื่องรางนิดหน่อยนะครับ เอามาฝากพี่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะฮะเนื้อสวยครับเนื้อสวยพิมพ์ทรงดีเนื้อหาจัดจ้านพร้อมตลับเงินแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้พี่ๆดูนะครับแกะให้พี่ๆดูนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรยินดีรับทุกสายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะ แป๊บหนึ่งนะครับองค์นี้ได้มาใหม่นะครับองค์นี้ได้มาใหม่นะครับ เนื้อหาจัดจ้านครับผมครบสูตรเลย นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ องค์นี้เนื้อสวยนะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยครับนี่ครับผม เนื้อเน่าเก่าปึ๊กเลยนะครับ เนื้อเน่าเก่าปึ๊กเลยนะครับนี่ฮะ เป็นวัดระฆังนะครับผมเป็นวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับด้านข้างมีรอยปิรอยแยกแบบนี้เลยนะครับเนื้อออกแบบโซนน้ำตาลนะครับโซนน้ำตาลนะครับนี่ฮะ เนื้อสวยๆเลยหนึกนุ่มมากนะฮะ เนื้อสวยหนึกนุ่มมากเลยนะครับ เนื้อเน่าๆเก่าๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ครับผม เนื้อหาจัดจ้านครับเนื้อหาจัดจ้านสวยงามครับนี่ฮะ มวลสารเยอะๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อหนึกๆครับ เนื้อหนึกๆนุ่มๆครับขอบข้าง เนื้อออกเน่าๆนะฮะ นี่ฮะดูรอยปิรอยแยกนะครับรอยปิรอยแยกสวยเลยนะครับเนื้อแห้งนะฮะ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อแห้งแก๊กเก่า นะครับ ด้านหลังมีเม็ดมวลสารใหญ่ๆแบบนี้ฮะ องค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับ นี่ครับผม เนื้อออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับนี่ครับขอบข้าง ดูง่ายนะครับ ฐานเป็นเหลี่ยมเป็นมิตินะ ร่องแขนลึกแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ทรงดีครับผม ถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับ องค์นี้เปิดไว้ 15,000 บาทนะครับ ผมเปิดไว้ 15,000 บาทนะครับ พร้อมตลับเลยนะครับเป็น พร้อมตลับเงินนะครับ ตลับเงิน บางองค์ตลับก็ยังอยู่ตลับอยู่พระไม่อยู่นะครับ บางคนพี่ๆก็ชอบเอาแต่พระนะครับไม่เอาตลับ เพราะว่าจะเอาไป เลี่ยมทองเองอะไรเองบ้างนะครับก็ ราคาก็ลดหย่อนต่อรองกันไปนะครับ ต่อไปนะครับมาดู องค์ที่สองครับนี่ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อหาจัดจ้านหนึกนุ่มมากเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับองค์นี้สวยนะครับผมชอบเลย องค์นี้สวยเจ้าของห่วงด้วยนะครับ นี่ฮะ เนื้อออกอมเหลืองด้วยนะเนื้อออกอมเหลืองนะครับ ดูฮะ เนื้อหนึกนุ่มมากเลยนะครับเนื้อหนึกนุ่มฮะ เนื้อหนึกนุ่มมากส่องดูสบายนวลตานะครับ เส้นซุ้มผ่าหวายแบบนี้เลยนะ นี่ครับผมจะขออนุญาตแกะนะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับดูขอบข้างนะครับ ด้านหลังแห้งๆแบบนี้ฮะ อันนี้ขอบข้างครับ นี่ครับผม วันนี้ได้สมเด็จสวยๆได้มาใหม่แค่3องค์นะครับ ได้มาใหม่แค่3องค์นะ เนื้อหาสวยจัดจ้านเลยนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับเป็นพร้อมตลับเงินนะครับพร้อมตลับเงินนะครับ ก็ดูให้ชอบนะครับพระสมเด็จนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะกุมารทองบางพะเยา นะครับผมซื้อจริงขายจริงนะครับขายจริงส่งจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับไม่ต้องกลัวโดนโกงนะครับ โอนไวก็ส่งจรวดเลยครับส่งไวนะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่นะวันสองวัน บางที ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะครับผม ซื้อจริงโอนไวก็ส่งไวนะครับ ไม่มีพริ้วนะครับผมไม่มีบิดพริ้ว นะครับต่อไปนะครับมาดูองค์ที่3นะครับ องค์นี้เนื้อสวยเหมือนกันฮะเนื้อออกโทนแก่งๆนะเนื้อออกโทนแก่งๆเดี๋ยวขออนุญาตแกะดูนะครับ ขอบซ้อนกันสวยนะครับขอบซ้อนกันสวย เนื้อเก่าแก่งเลยนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ องค์ที่3นี่ครับ องค์ที่3เป็นตลับพุกนะครับนี่ ดูเนื้อข้างหลังนะครับนะ รอยปีรอยแยกนี่สวยมากเลยนะครับ นี่เหมือนแบบว่าปั๊มลงไป2ขยักนะ ปั๊มเหมือนปั๊มลงไป2ขยักนี่ครับ เนื้อสวยมากเลยองค์นี้นะฮะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยนะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับดูเม็ดมวลสารนะครับ ดูเม็ดมวลสารนะฮะนี่ฮะเม็ดดำเม็ดแดงฐานเป็นเหลี่ยมเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมวลสารเต็มๆเลยนะครับมวลสารเต็มๆเลยนะครับขอบข้างฮะเม็ดใหญ่ๆฮะนี่ครับ นี่ครับผมมีรอยปีนี่รอยปี รอยปีรอยแยกตรงนี้ดูเป็นแบบธรรมชาติดีนะครับ นี่ฮะเม็ดก้อนแบบนี้เลยนะฮะ เม็ดก้อนสวยๆเลยนะครับนี่ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดก้อนสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้พี่ๆท่านใดชอบนะ พี่ๆท่านใดชอบผมเปิดไว้ 8,000 บาทนะครับ 8,000 บาทนะครับองค์นี้ฮะ นะครับสวยนะครับสวยเลยนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับ ก็เสาร์อาทิตย์นี้มีงานประกวดที่ชัยนาทก็ว่า จะส่งนะครับส่งประกวดพี่ๆท่านใดซื้อกับผมก็สามารถฝากส่งได้เลยนะ ค่าส่ง300 บาทครับ เดี๋ยวผมเป็นธุระจัดการให้เลยนะครับ ต่อไปนะครับมาชมชินราชนะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับ248กว่า2485นะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่1นะครับ องค์ที่1วันนี้ได้มา4องค์นะครับเหมามา นี่ฮะโค้ดต่อโค้ด ธรรมจักรอกเราชัดๆแบบนี้เลยนะครับต่อโค้ดธรรมจักรอกเราชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งเปิดไว้องค์ละ 2,000 นะครับ มันจะมีกระไหลทองกับมีแบบองค์ ไม่กระไหลทองอันนี้มีอย่างละ2องค์นะครับนี่องค์ที่2นะครับ แต่งเก่าโบราณนะฮะหน้าพระพักตร์หลวงพ่อสวยเลยนะครับ นี่ครับแต่งเก่าโบราณนะครับหน้าพระพักตร์หลวงพ่อสวยมากนะฮะ นี่สวยๆเลยนะครับต่อโค้ดธรรมจักรอกเราชัดๆแบบนี้ฮะนี่ครับ ผมเปิดไว้องค์ละ 2,000 นะฮะนี่องค์ละ 2,000 อันนี้องค์ที่2นะครับองค์ที่2ต่อไปองค์ที่3ครับนี่ฮะ องค์ที่3องค์นี้ก็สวยเลยนะครับองค์นี้ก็สวยเลย เนี่ยจีวรลายดอกนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองเปียกทองแล้วจะเอาไปชุบทีหลังนะผมว่านะครับเจ้าของเขาจะเอาไปชุบทีหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเป็นเนื้อ กระไหลทองนะครับเอาองค์ละ 2,000 นะครับองค์ละ 2,000 นะฮะ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ครับผม กระไหลทอง กระไหลทองสวยๆนะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เป็นพระซุ้มกอครับผมนี่ครับพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรัก หักเชือกแบบโบราณนะดูเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับ รักแดงนะรักออกแดงๆนะครับนี่ครับ รักออกแดงๆนะครับ พระซุ้มกอชุดนี้เปิดไว้ 5,000 นะ องค์ละ 5,000 บาทนะครับผม มีหลายพิมพ์นะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ มีพิมพ์กลางครับนี่เนื้อมันๆเลยนะครับ แร่ดอกมะขามสวยๆฮะนี่ฮะ พิมพ์กลางนะครับดูด้านหลังนะครับแร่ดอกมะขามสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะแดงๆเนื้อมันๆนะครับ ขอบข้างก็มีคราบรักลาดำนะครับเนื้อแกร่ง เนื้อแกร่งมากเลยนะครับอันนี้องค์ที่2ครับพระซุ้มกอนะครับ อันนี้องค์ที่2นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่3เป็นพิมพ์กลางมีกระหนกนะครับนี่ฮะ มีเม็ดแร่มะขามทุกองค์นะครับคราบรักลาดำ คราบรักลาดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่3ครับผม 5,000 ครับ พระซุ้มกอเปิดไว้ 5,000 บาทนะครับ สวยจัดเลยนะฮะสวยจัดจ้านฮะ ต่อไปครับองค์ที่4นะครับ องค์ที่4นะครับ นี่ครับผม องค์นี้ก็สวยเนื้อแห้งนะครับองค์นี้เนื้อแห้ง เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่เนื้อแห้งซุ้มแขนลึก ซุ้มแขนลึกมากเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนื้อดินแห้งเก่าสวยนะครับ 5,000 องค์นี้นะครับองค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับเนี่ยเป็น องค์ที่5นี้ก็สวยดูง่ายนะครับเนื้อออกแดงๆนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ เป็นพิมพ์เล็กดูคราบลักลาดำนะฮะ คราบรักลาดำเต็มทั่วองค์พระเลยดูง่ายนะฮะ อันนี้องค์ที่4องค์ที่5นะครับองค์ที่5นะครับผม แอดไลน์มานะครับ ต่อไปองค์ที่6สวยทุกองค์นะครับทุกกอชุดนี้นะฮะ ถ้าใส่ตลับหน่อยก็ สวยเลยนะครับแต่งตัวซะหน่อยนะครับ อันนี้องค์ที่6ครับ ต่อไปองค์ที่7อันนี้องค์ที่7นะครับ องค์7เป็นพิมพ์กลางนะครับพิมพ์กลาง เนี่ยองค์นี้สวยนะครับองค์ที่7เนี่ยดูคราบรักราดำเนื้อดูแบบว่าเป็นธรรมชาตินะครับนะ มีกูไว้ไม่จนครับมีกูไว้ไม่จนนะครับพระซุ้มกอนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นพระลีลานะครับเม็ดขนุนนะฮะดูครับเนื้อสวยมากเลยนะครับสภาพใช้หน่อยครับสภาพใช้หน่อย นี่ครับ เนื้อมันเลยนะครับ มีแร่นะครับดินกำแพงนะครับดินกำแพง ดินกำแพงนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนเปิดไว้ 4,000 นะครับพี่ๆนะครับ ซุ้มคอ 5,000 เม็ดขนุน 4,000 นะครับ เนื้อมันๆสวยๆอันนี้องค์ที่1อันนี้องค์ที่2อันนี้ได้มาใหม่หมดเลยนะครับ วันนี้ฮะเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ชุดเก่าก็ไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับผม เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ มี2องค์นะครับ มี2องค์นะฮะพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกำแพงกลีบบัวนะองค์นี้ดูง่ายเลยนะฮะดูง่ายมากนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับ นางกำแพงกลีบบัวหายากนะครับ หายากเหมือนกันนะครับผม ไม่ค่อยพบเจอฮะนี่คราบขี้กุเดิมๆนะครับ นี่ครับเนื้อมันๆเลยนะครับ เอา 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท นางกำแพงกลีบบัวนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณบ้างครับ มี2องค์นะครับผงสุพรรณนะครับ เอาองค์ละ 4,000 พอนะครับ เอาไม่ได้นะครับเอาองค์นี้นะ 4,000 แต่ว่าอีกองค์หนึ่ง 4,000 ไม่ได้ อีกองค์หนึ่งสวยนะครับ อีกองค์สวย องค์นี้เปิดไว้ 4,000 องค์นี้สวยนะครับ องค์นี้สวยมากเลยนะครับ นี่ฮะมีหน้ามีตาครับ สวยมีหน้ามีตาครับ พระผงสุพรรณองค์นี้ฮะ ดูฮะเนื้อแก่งเก่านะครับคราบรักราดำนะครับ เลี่ยมกรอบ ได้เป็นกรอบโบราณนะครับ จะไม่ใช่เงินนะดูแล้วผมว่าไม่ใช่เงิน น่าจะเป็นพวกอลูมิเนียมนะ ดูด้านหลังนะครับ ดูง่ายเลยนะครับองค์นี้ผงสุพรรณนะครับ ผงสุพรรณองค์นี้เอา 8,000 นะครับ 8,000 บาทครับผมนะ 8,000 บาท ต่อไปนะครับต่อไปดูเครื่องรางมั้งครับเครื่องราง นี่ครับพญางั่งนะครับงั่งสำริดโบราณนะ งั่งสำริดโบราณนะครับนี่ฮะ หายากนะครับ หายาก เนื้อสำริดมันๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อออกอมเขียวนะครับ งั่งนะครับนี่ฮะ ตาเม็ดตาทองแดงครับเม็ดตาทองแดงนะครับ เนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริด นี่ฮะเนื้อออกอมเขียวหมดเลยนะครับสำริดโบราณเนี่ยเก่ากึกเลยนะครับ มี6 70 80 ปีได้นะครับองค์นี้ นะครับเอาองค์ละ 2,000 นะครับงั่ง นะมีอยู่3องค์3พิมพ์ด้วยกันนะครับนี่ฮะ ตาโปนตาแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะครับนี่ฮะพญางั่งนะครับ โชคลาภเงินทองได้หมดเลยนะครับ ตามตำราก็ว่าเอาไว้ เป็นตะเน่นะครับ เป็นตะเน่ นี่ฮะเนื้อสำริดเก่าโบราณนะครับ เนื้อสำริดเก่าโบราณ นะครับนะ อันนี้องค์ที่2นะครับ เปิดไว้องค์ละ 2,000 ครับงั่งนะ องค์ที่2นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับ เนาะองค์ที่3มันๆเลยนะครับ นี่ฮะ เนื้อสวยจัดจ้านนะครับเนื้อสวยจัดจ้านเลย <laughs> นะครับ 2,000 ครับ 2,000 นะครับแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นพระสังกัจจายครับ พระสังกัจจายพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะครับนี่ฮะพระสังกัจจายพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะฮะ เป็นพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักครับ เนื้อเก่ามันเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อเก่ามันนะครับเนื้อหาจัดจ้านฮะ เนื้อผงคุกลักขึ้นไข่แบบนี้ฮะมีลงรักลงทองเก่าๆ นะครับนี่พระสังกัจจายอุดมโชคอุดมลาภนะครับ พระสังกัจจายหลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อผงคุกลักเก่ามัน ผมเปิดไว้ 3,000 นะครับมี2องค์นะครับเนื้อผงคุกลักครับเนื้อผงกะลาแบบนี้ฮะ เนื้อออกโทนสีน้ำตาลนะครับ เนื้อเก่าจัดจ้านเลยนะครับพระสังกัจจายนะครับหลวงพ่อแก้วนะฮะ ครับผมเอา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ นะ ถูกใจแอดไลน์มานะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับต่อไปนี่ฮะ เป็นเนื้อชินเงินนะครับชินเงินเนื้อสวยๆเลยนะครับ น่าจะเป็นซุ้มพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับ ยอดขุนพลลพบุรีนะฮะ เนื้อแห้งสวยเลยนะครับเนื้อแห้งสวยนะครับ เปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับ แล้วก็มีนี่ฮะ เป็นพระปทุมมาศนะครับพระปทุมมาศชินเงินนะครับเนื้อแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแห้งๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะด้านหลังมีพายเงินขึ้นนะค่าปลอดนะครับฟุตปิดนะครับ พระผงสุพรรณนะครับพระปทุมมาศนะครับ พระปทุมมาศเปิดไว้ 3,500 บาทเหมือนกันนะครับ 3,500 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ต่อไปเป็นสนิมแดงนะครับสนิมแดงพระร่วงนั่งซุ้มนครโกษาลพบุรีนะครับนี่ฮะ สนิมแดงดูสวยนะครับศิลปะสวยเปิดไว้ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นพระร่วงนั่งนะครับอู่ทองท้องช้างนะฮะ อู่ทองท้องช้างนะครับเนื้อชินเงินนะฮะเนื้อชินเงินสวยๆเลยนะครับ พระร่วงนั่งอู่ทองท้องช้างนะครับ เปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทนะมีอยู่3องค์นะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ อันนี้องค์ที่2นี่ครับ องค์ที่2นี่ก็สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะ สวยมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะ องค์ละ 3,500 บาทนะครับ ถูกตาถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่ครับผมอันนี้องค์ที่3นะครับ ก็ตามสภาพเนาะสวยๆก็เป็นหมื่นเหมือนกัน นะครับนี่ฮะดูง่ายนะครับ ทักไลน์มานะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม